สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมา present ภูมิปัญญาไทยและท้องถิ่นภาคใต้ ที่อยู่อาศัยในภาคใต้ของไทยมีลักษณะเด่นคือบ้านยกพื้นสูง เพื่อป้องกันน้ำท่วม และช่วยระบายอากาศ พื้นที่ใต้ถุนมักใช้เก็บของหรือทำกิจกรรมต่างๆ หลังคามีความลาดชันสูง มุงด้วยวัสดุท้องถิ่น เช่น ใบจากหรือกระเบื้อง เพื่อระบายน้ำฝนได้ดี วัสดุสร้างบ้านส่วนใหญ่ทำจากไม้ เช่น ไม้ตะเคียนหรือไม้โกงกางสำหรับบ้านชุมชนชายทะเล มักสร้างบนเสาค้ำกลางน้ำรองรับวิถีชีวิตชาวประมง และการออกแบบยังมีลวดลายฉลุไม้ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและความเชื่อของคนในพื้นที่ การแต่งกายของภาคใต้สะท้อนถึงวัฒนธรรมและสภาพอากาศที่ร้อนชื้น ผู้ชายมักสวมเสื้อผ้าฝ้ายหรือผ้าปาเต๊ะคู่กับโจงกระเบนหรือกางเกงขายาว ส่วนผู้หญิงนิยมเสื้อแขนยาวและผ้าซิ่นหรือผ้าถุงปาเต๊ะที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์สำหรับงานพิธีการมักเสริมด้วยเครื่องประดับเช่นกำไลหรือเข็มขัดเงิน ในบางพื้นที่ยังมีอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมมุสลิม เช่น การคลุมผ้าฮิญาบของผู้หญิง
อาหารภาคใต้ อาหารภาคใต้ไม่เพียงแต่มีรสชาติที่จัดจ้าน แต่ยังสะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนในภูมิภาค ที่มีความผูกพันกับทะเลและธรรมชาติ การปรุงอาหารยังถูกปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น ทำให้เกิดตำรับอาหารใหม่ๆ ที่ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ศิลปะการแสดงหนังตะลุงเป็นศิลปะการแสดงที่มีต้นกำเนิดจากจังหวัดพัทลุง ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องผ่านตัวละครที่ทำจากหนังสัตว์ การแสดงใช้การเชิดตัวละครบนจอผ้าพร้อมกับการร้องกลอนสดที่มีความสำคัญในการสร้างบรรยากาศและสื่อสารกับผู้ชม มโนราหรือโนราเป็นศิลปะการแสดงที่ผสมผสานระหว่างการเต้นรำและดนตรี มีความละเอียดอ่อนในท่าทางและเครื่องแต่งกาย มโนรามีรากศัพท์มาจากคำว่า นรา ในภาษาบาลีสันสกฤต แปลว่ามนุษย์ การรำโนราจะมีท่าทางที่คล้ายคลึงกับการเคลื่อนไหวของเทวดา
งานฝีมือของภาคใต้ หนังตะลุง ศิลปะการเล่นเงาที่ทำมาจากหนังวัว มีการแกะสลักลวดลายที่ละเอียดอ่อน ผ้าทอ เช่น ผ้าบาติก และผ้าปาเต๊ะ มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ เครื่องจักสานผลิตจากวัสดุธรรมชาติ เช่น กระจูด และไม้ไผ่ สร้างเป็นของใช้ในบ้าน หากต้องการชมภาพผลงานฝีมือเหล่านี้ สามารถค้นหาผ่านเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีการแสดงผลงานศิลปะและหัตถกรรมของชาวใต้ ของใช้ในภาคใต้ เครื่องจักสาน
หนึ่ง เสื่อกระจูด ทำจากต้นกระจูดใช้สำหรับนอนหรือนั่ง สอง สมุก ภาชนะสานด้วยใบลานหรือใบตาล ใช้สำหรับใส่ของขนาดเล็ก สาม สอบหมาก สานด้วยกระจูดใช้สำหรับใส่หมาก เครื่องจักสานเหล่านี้สะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นและการใช้วัสดุธรรมชาติอย่างคุ้มค่า ในส่วนของความเชื่อ ในภาคใต้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเคารพต่อเจดีย์วัดไอ้ไข่และพิธีกรรมบูชาเจ้าป่าเจ้าเขา ศาสนา ความเชื่อในศาสนาพุทธและอิสลาม เช่น การทำบุญเดือนสิบ และความศรัทธาในหลวงพ่อทวด ไสยศาสตร์ ความเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลัง พิธีลอยเคราะห์ และการป้องกันด้วยคาถา ประเพณีแห่ผ้าขึ้นพระธาตุ จัดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อแห่ผ้าพระบฏขึ้นห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์ในวันมาฆบูชา ประเพณีสารทเดือนสิบ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษโดยมีการจัดโฮมรับเพื่อถวายที่วัด ประเพณีลากพระในวันออกพรรษา ชาวบ้านจะลากเรือพระที่ตกแต่งสวยงามไปยังวัด ประเพณีอารีรายอ เทศกาลสำคัญของชาวมุสลิม มีการละหมาดร่วมกันและเลี้ยงอาหาร ประเพณีทำขวัญข้าว ขอขมาและเสริมความอุดมสมบูรณ์ของข้าว แต่ละประเพณีสะท้อนถึงความเชื่อและวิถีชีวิตของชุมชนในภาคใต้
ภาษา ภาษาของภาคใต้ของไทยหรือเรียกว่าภาษาใต้ เป็นภาษาที่มีลักษณะเฉพาะตัว ซึ่งแตกต่างจากภาษาไทยภาคกลางอย่างชัดเจน ทั้งในด้านคำศัพท์ การออกเสียง และไวยากรณ์ ภาษาใต้มีการใช้คำศัพท์หรือคำเฉพาะที่ไม่เหมือนภาษาไทยกลาง และมีสำเนียงที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดในภาคใต้ ตัวอย่างคำในภาษาใต้ ไปไหน ภาษาใต้จะพูดคำว่า ไปไหนวา กินข้าว ภาษาใต้จะพูดคำว่า กินข้าวหร่อย การใช้ภาษาภาคใต้ยังมีความแตกต่างไปตามพื้นที่ เช่น จังหวัดสงขลา นครราชสีมา หรือพังงา ซึ่งแต่ละพื้นที่อาจจะมีสำเนียงและคำเฉพาะที่แตกต่างกันไป
ขอบคุณครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ